วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ารู้จักดีอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือวันมาฆบูชา แต่ว่าเราจะไม่ได้มาทบทวนประวัติกันแบบเดิมๆนะคะ แต่จะลองมาถอดรหัสกันดูค่ะว่า เบื้องหลังวันสำคัญทางศาสนานี้ มีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่บ้างที่เราสามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตการทำงาน หรือแม้แต่เรื่องการเมืองในยุคนี้ได้จริง ๆ แล้วก็เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องนะคะ มีข้อมูลน่าสนใจอย่างหนึ่งที่ได้รับมา คือในปี 2569 ที่จะถึงเนี้ย วันมาฆบูชาไม่ได้ตรงกับเดือนกุมภาพันธ์ แต่เป็นวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม ซึ่งแปลกมากเลยค่ะ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย มันเกี่ยวกับเรื่องการโคจรของดวงดาวหรือว่าเป็นเรื่องของปฏิทินคะ
ครับ เป็นการสังเกตที่เฉียบคมมากเลยครับ จริงๆ ไม่ใช่เรื่องดวงดาวที่ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นเรื่องของปฏิทินจันทรคติไทยเรานี่แหละ คือปี 2569 เนี่ย บังเอิญเป็นปีที่มีสิ่งที่เรียกว่าอธิกมาส
อธิกมาส
ครับ หรือที่คนโบราณจะเรียกง่าย ๆ เลยว่า เป็นปีที่มีเดือน 8 สองหน มันเป็นเหมือนกลไกชดเชยวันในปฏิทินจันทรคติ ให้กลับมาใกล้เคียงกับปฏิทินสุริยคติที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ พอมีเดือนเพิ่มขึ้นมา 1 เดือน วันสำคัญต่างๆ ที่นับตามจันทรคติ อย่างวันมาฆบูชา
อ๋อ ก็เลยต้องเลื่อนตามไปด้วย
ใช่ครับ ก็เลยต้องเลื่อนตามไปด้วย จากปกติที่เป็นวันเพ็ญเดือน 3 ก็จะขยับไปเป็นวันเพ็ญเดือน 4 แทนครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นกลไกการปรับปฏิทินนี่เองเอาละค่ะ งั้นเรามาเข้าเรื่องหลักกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของความพิเศษในวันนี้คือเหตุการณ์ที่เรียกว่า จาตุรงคสันนิบาตจำได้ว่ามันคือการประชุมที่ประกอบด้วยองค์ประกอบที่มหัศจรรย์ 4 อย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกัน โดยที่ไม่ได้นัดหมาย หนึ่งในนั้นคือการที่พระสงฆ์ 1,250 รูป เดินทางมาพร้อมกัน ซึ่งแค่นี้ก็เหลือเชื่อแล้ว แต่เหมือนจะมีรายละเอียดที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แค่คนเป็นพันกว่าคนมาเจอกันในสมัยที่ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็น่าทึ่งมากๆแล้วนะครับ แต่องค์ประกอบที่เหลือยิ่งทำให้เหตุการณ์นี้มันพิเศษขึ้นไปอีก คือข้อที่ 2 พระสงฆ์ทั้ง 1,250 รูปนั้นนะครับ ไม่ใช่พระธรรมดาทั่วไป แต่ทุกรูปล้วนเป็นพระอรหันต์ที่บรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว
หมายความว่าทุกคนที่มาในวันนั้นคือผู้ที่บรรลุเป้าหมายสูงสุดของศาสนาแล้วทั้งหมดเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ และข้อที่ 3 คือ ทุกรูปเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา
อืม
คำนี้อาจจะฟังดูยากนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าแปลง่ายๆก็คือ เป็นพระที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ด้วยพระองค์เองโดยตรง เปรียบเสมือนเป็นสมาชิกรุ่นก่อตั้งเลย ที่ได้รับการคัดเลือกและก็ฝึกฝนจากองค์ศาสดาโดยตรง และองค์ประกอบสุดท้ายที่มาผนึกทุกอย่างเข้าด้วยกันก็คือ วันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือน 3 เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงสวยงามที่สุด ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่สุดที่จะประกาศธรรมที่เป็น หัวใจสำคัญของศาสนาครับ
ที่เหมาะสมอย่างแท้จริงเลย ซึ่งการประชุมครั้งประวัติศาสตร์นี้ก็ไม่ได้จบแค่การมาเจอกันเฉยๆ แต่นำไปสู่การประกาศสิ่งที่เปรียบเหมือนเป็นธรรมนูญ หรือเป็นแผนแม่บทของพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์
ใช่ครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ในวันนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงทำหน้าที่เหมือนเป็น CEO ที่กำลังจะขยายองค์กรไปทั่วโลก ท่านก็เลยต้องวาง core principles หรือหลักการที่เป็นแก่นเอาไว้ เพื่อให้ทีมผู้นำซึ่งก็คือพระอรหันต์ทั้ง 1,250 รูปเนี่ยนำไปเผยแพร่ต่อได้อย่างถูกต้องไม่ผิดเพี้ยนไป ซึ่งหลักการที่ว่านี้ก็ถูกย่อยออกมาอย่างชาญฉลาดเป็น 3 ส่วนหลักๆ ครับ
3ส่วนหลักๆ ที่ว่ามีอะไรบ้างคะ
ส่วนแรกคือหลักการ 3 ที่เราน่าจะคุ้นหูกันดี ว่าเป็นหัวใจพระพุทธศาสนา อันนี้คือสิ่งที่เรียบง่ายแล้วก็ทรงพลังที่สุดแล้วครับ คือ 1. การไม่ทำบาปทั้งปวง หรือสัพพปาปัสสะอาการนัง
คำว่าบาปในที่นี้หมายถึงแค่การทำผิดศีลห้าหรือเปล่าคะ หรือว่ามันกว้างกว่านั้น
กว้างกว่านั้นมากครับ มันหมายถึงการกระทำใด ๆ ก็ตาม ทั้งทางกาย วาจา ใจ ที่จะเบียดเบียน หรือสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเอง และก็คนอื่นในภายหลัง ถัดมาคือ 2. การทำกุศลให้ถึงพร้อม หรือกุศลสูปสัมปทา ก็คือการทำความดีทำประโยชน์ ไม่ใช่แค่การทำทาน แต่รวมถึงการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคมด้วย และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ 3. การทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส สจิตตปริโยทปนัง เพราะว่าต้นตอของความชั่วและความดีทั้งหมด มันเริ่มที่ใจเรานี่แหละครับ ถ้าใจเราสะอาด ปราศจากความโลภโกรธหลง การกระทำและคำพูดมันก็จะดีตามไปด้วยเอง
ละชั่ว ทำดี ทำจิตใจให้สะอาด เป็น3 step ที่ครอบคลุมทุกอย่างจริง ๆ นะคะ แล้วส่วนที่ 2 คืออะไรคะ
ส่วนที่ 2 คือ อุดมการณ์ 4 ครับ ซึ่งเป็นเหมือนภาพเป้าหมายระยะไกลว่า ชาวพุทธที่แท้จริงควรจะมีคุณสมบัติอย่างไร ประกอบด้วยความอดทนหรือขันตี ซึ่งในทางธรรมถือเป็นเครื่องมือเผากิเลสที่ดีที่สุด นิพพานคือเป้าหมายสูงสุดแห่งความสงบ การไม่เบียดเบียนและความสงบ ก็คือการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ส่วนที่ 3 ซึ่งน่าสนใจมากในแง่ของการบริหารจัดการเลยนะครับ คือวิธีการ 6 ที่เปรียบเสมือนเป็นคู่มือปฏิบัติงาน หรือ Standard Operating Procedure สำหรับพระธรรมทูตเลยครับ
มี SOP ด้วยเหรอคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ครับ เป็นเหมือนข้อตกลงร่วมกันในการทำงานเผยแผ่ศาสนาเลย เช่น ไม่ว่าร้าย หรืออนุปวาโท คือไม่ไปโจมตีความเชื่ออื่น ไม่ทำร้าย หรืออนุปคาโต คือใช้สันติวิธีเสมอ สำรวมในระเบียบวินัย รู้จักประมาณในการบริโภค หรือมัตตัญญูตา คือใช้ทรัพยากรอย่างพอดี อยู่ในที่สงบ เพื่อทบทวนตัวเอง และหมั่นฝึกจิตเพื่อพัฒนาปัญญาอย่างต่อเนื่อง
น่าทึ่งมากเลยนะคะที่หลักการไม่ว่าร้ายที่มีมา 2,000 กว่าปี กลับกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในยุคโซเชียลมีเดียของเรา ที่เต็มไปด้วย fake news แล้วก็การโจมตีกันด้วยข้อมูลเท็จ ซึ่งมันทำให้อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเราลองดึงหลักการทั้งหมดนี้ออกมาจากบริบททางศาสนา มันจะใช้กับเรื่องใหญ่ ๆ ที่ดูวุ่นวายอย่างการเมืองได้จริงเหรอคะ มันดูจะโลกสวยเกินไปหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะหลายคนก็คิดแบบนั้น แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปเนี่ย โอวาทปาติโมกข์ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่คือพิมพ์เขียวของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ถ้าเรานำมาปรับใช้กับการเมือง จะเห็นทางออกของปัญหาที่เราเจออยู่ทุกวันนี้เลยครับ อย่างประเด็นแรก เรื่องการเมืองแบบไม่สาดโคลน ถ้าเรายึดหลักไม่ว่าร้าย ไม่ทำร้าย การต่อสู้ทางการเมืองจะเปลี่ยนจากการด้อยค่าเรื่องส่วนตัว หรือสร้างวาทกรรมเกลียดชังหรือ hate speech เนี่ย มาเป็นการต่อสู้กันด้วยนโยบายหรือ policy base แทน สังคมจะเย็นลงแล้วก็มีเหตุผลมากขึ้นครับ
กับความอดทนอดกลั้นทางประชาธิปไตยก็น่าสนใจนะคะ แต่ก็อาจจะมีคนแย้งได้ว่า การอดทนมากเกินไป อาจจะกลายเป็นการยอมจำนนต่อความไม่ถูกต้องได้เหมือนกัน จุดแบ่งมันอยู่ตรงไหนคะ
ครับ จุดแบ่งที่สำคัญก็คือ ขันตีในทางการเมืองเนี่ยไม่ใช่การยอมจำนนครับ แต่คือการอดทนที่จะไม่ใช้ความรุนแรง และหันไปใช้กระบวนการทางกฎหมายหรือสันติวิธีในการต่อสู้แทน มันคือการยอมรับความจริงว่าสังคมมีความเห็นต่าง และเราต้องอดทนที่จะอยู่กับความต่างนั้นให้ได้โดยไม่ทำร้ายกัน นอกจากนี้หลักละชั่วทำดีทำจิตให้ใส ก็ตรงกับหลักธรรมาภิบาลและความโปร่งใสอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
อ๋อ
ละชั่วก็คือไม่คอร์รัปชันทำดีคือออกนโยบายเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และทำจิตให้ใส ก็คือไม่มีวาระซ่อนเร้น หรือ hidden agenda ส่วนหลักมัตตัญญุตา หรือการรู้จักประมาณ ก็คือการใช้งบประมาณแผ่นดิน อย่างคุ้มค่าและยั่งยืนนั่นเองครับ
พอถอดรหัสออกมาแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้ถ้ามองอีกมุม นอกเหนือจากตัวบทธรรมะแล้ว ตัวเหตุการณ์เองคือการที่พระ 1,250 รูปมาเจอกันได้เนี่ย มันเหมือนเป็นกรณีศึกษาด้านการบริหารจัดการที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ คือถ้าองค์กรไหนสามารถทำให้พนักงานระดับหัวกะทิเป็นพันคน มีเป้าหมายเดียวกันจนมาประชุมพร้อมกันได้ โดยที่ไม่ต้องส่งอีเมลนัด ก็น่าจะประสบความสำเร็จไปกว่าครึ่งแล้ว
ถูกต้องเลยครับ นี่คือบทเรียนด้านการบริหารที่เฉียบคมมาก ข้อแรกเลยก็คือพลังของค่านิยมร่วมหรือ shared values เหตุการณ์นี้พิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับว่า สิ่งที่ดึงดูดคนเก่งๆ ให้มารวมพลังกันได้ดีกว่าเงินเดือนหรือกฎระเบียบเนี่ยคือเป้าหมายและอุดมการณ์เดียวกัน ถ้าทุกคนในองค์กรเชื่อในสิ่งเดียวกัน มองเห็นภาพอนาคตเดียวกัน ทุกคนจะขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้เอง โดยที่ไม่ต้องมีใครสั่งเลยครับ
แสดงว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเหมือนการตั้งบริษัทสตาร์ทอัพเลยนะคะ คือมีคนที่มี passion เดียวกันมารวมตัวกัน แล้ว CEO คือพระพุทธเจ้า ก็เลยต้องรีบวาง Core Policy หรือโอวาทปาติโมกข์ออกมาเพื่อให้ทุกคนทำงานไปในทิศทางเดียวกัน แบบนี้เข้าใจถูกไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือบทเรียนข้อที่ 2 เลย คือการวางระบบก่อนขยายงาน หรือ systemization before scaling พระพุทธเจ้าไม่ได้ส่งคนออกไปทำงานก่อน แล้วค่อยมาแก้ปัญหาทีหลัง แต่ท่านวางธรรมนูญแม่บทที่ชัดเจนขึ้นมาก่อน แล้วจึงส่งทีมงานออกไป บทเรียนข้อที่ 3 คือ ความเรียบง่ายคือสุดยอดของปัญญา หรือ simplicity is key คือท่านสรุปหลักธรรมที่ลึกซึ้งทั้งหมด ให้เหลือแค่ละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ ในโลกที่ข้อมูลท่วมท้นแบบนี้ คนที่สามารถย่อยเรื่องซับซ้อนให้เข้าใจง่ายได้ คือคนที่มีปัญญาอย่างแท้จริง และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ เริ่มต้นแก้ที่ตัวเอง หรือ inside out approach หลักการทำจิตใจของตนให้ผ่องใส สอนเราว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนที่สุด ต้องเริ่มจากข้างในตัวเราก่อนเสมอครับ
สิ่งที่กำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ เหมือนจะเป็นเรื่องของความสมดุลระหว่างสองสิ่งนะคะ คืออย่างแรกเราต้องมีคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน มีใจที่มุ่งไปทางเดียวกันก่อน แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องมีแผนหรือกติกาที่ชัดเจนด้วย ไม่อย่างนั้นต่างคนต่างทำก็อาจจะไปคนละทิศคนละทางได้
ใช่เลยครับ เราอาจจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยก็ได้ครับว่า ทุกองค์กร ทุกสังคม หรือทุกประเทศชาติเนี่ยต้องการสองสิ่งนี้ทำงานควบคู่กันเสมอ นั่นก็คือระบบหรือ System ที่ดี ซึ่งเปรียบเสมือนฮาร์ดแวร์ที่แข็งแกร่ง และค่านิยมร่วมหรือ shared value ที่ทรงพลัง ซึ่งเปรียบเสมือนซอฟต์แวร์ ที่ทำให้ฮาร์ดแวร์นั้นทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งสองอย่างนี้ต้องมาคู่กัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย
น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วถ้ามันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ถ้ามีแต่ระบบ แต่ขาดค่านิยมร่วม สังคมนั้นก็จะเหมือนหุ่นยนต์ที่ไร้หัวใจครับ คือมีกฎหมายที่สมบูรณ์แบบ มีระเบียบวินัยทุกอย่าง แต่คนในสังคมไม่มีใจ ไม่เคารพกฎนั้นจริง ๆ คอยแต่จะหาช่องโหว่เพื่อเอาเปรียบกัน พนักงานทำงานตามสั่งเป๊ะๆ แต่ไม่ใส่ใจผลลัพธ์ที่แท้จริงของงาน เหมือนมีรถเฟอร์รารี่ซึ่งระบบดี แต่ไม่มีน้ำมัน ซึ่งก็คือค่านิยมร่วม รถก็วิ่งไม่ได้
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนบางองค์กรที่มีกฎเยอะแยะไปหมด แต่คนในองค์กรไม่มีใจ สุดท้ายก็ไปไม่รอด
ในทางกลับกัน ถ้ามีแต่ค่านิยมร่วม แต่ขาดระบบ สังคมนั้นก็จะกลายเป็นเหมือนฝันกลางวันครับ คือทุกคนเป็นคนดี รักกัน ปรารถนาดีต่อกันหมด แต่ทำงานซ้ำซ้อนไม่มีประสิทธิภาพ การตัดสินใจขึ้นอยู่กับความรู้สึกส่วนตัวมากกว่าหลักการ พอผู้นำที่ทุกคนเคารพรักจากไป ทุกอย่างก็พังครืนลงมาทันที เพราะไม่มีระบบที่แข็งแกร่งพอจะรองรับให้องค์กรเดินหน้าต่อไปได้ เหมือนมีน้ำสั่นชั้นดี แต่ตัวรถเป็นแค่โครงไม้ผุๆ มันก็ไปไหนไม่ได้ไกลครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงทำในวันมาฆบูชา ก็คือการสร้างจุดสมดุลที่สมบูรณ์แบบที่สุด ด้วยการใช้ระบบก็คือโอวาทปาติโมกข์มาขับเคลื่อนอุดมการณ์คือนิพพาน ท่านไม่ได้แค่สร้างแรงบันดาลใจ แต่ท่านวางโครงสร้างที่เป็นรูปธรรมให้ด้วย เป็นการติดตั้งทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่ส่งพลังงานลงไปพร้อม ๆ กันเลย
ถูกต้องครับ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้พระพุทธศาสนา สามารถขยายตัวและดำรงอยู่ได้ยั่งยืนมานานกว่า 2,000 ปี เพราะมีทั้งอุดมการณ์ที่แข็งแกร่ง และระบบที่ชัดเจนเป็นรากฐาน
พอได้เจาะลึกแบบนี้แล้วทำให้เห็นเลยนะคะว่า วันมาฆบูชาไม่ใช่แค่เรื่องพิธีกรรมหรือวันหยุด แต่เบื้องหลังเหตุการณ์ในวันนั้น มันคือพิมพ์เขียวสำหรับการสร้างสังคมที่สมดุลอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะในระดับบุคคล องค์กรหรือประเทศชาติ ผ่านการผสานระบบที่ดีเข้ากับค่านิยมที่แข็งแกร่ง
และสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะตีความไปถึงเรื่องการเมืองการบริหารที่ซับซ้อนแค่ไหน หัวใจที่แท้จริงของวันมาฆบูชาที่ทุกคนสามารถนำกลับไปใช้ได้ทันที คือการกลับมาทบทวนหลักการ 3 ข้อง่าย ๆ ที่เป็นแก่นแท้นั่นแหละครับ ว่าทุกวันนี้เราได้พยายามละชั่วทำดี และทำจิตใจให้ผ่องใสมากน้อยแค่ไหนในชีวิตประจำวันของเรา การเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองเนี่ยแหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเสมอ
เป็นบทสรุปที่กลับมาสู่จุดเริ่มต้นที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือจากการกลับมาทบทวนตัวเองแล้ว เราจะสามารถนำหลักการเรื่องความสมดุลระหว่างระบบที่ดี และค่านิยมร่วมที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวันมาฆบูชานี้ ไปปรับใช้เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาสิ่งต่างๆ ในที่ทำงาน ชุมชน หรือในแวดวงสังคมของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง